สวัสดีค่ะ คิดว่าดวงตาสำคัญยังไงคะ
คิดว่าดวงตาสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราเกิดมามีคู่เดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลให้ดีค่ะ
อวัยวะที่เราใช้มองแล้วก็ใช้ดูค่ะ ดังนั้นการรักษาดวงตาก็สำคัญมากๆ เพราะว่าดวงตานี้จะอยู่กับเราไปอีกตลอดชีวิตเลย
มีแค่คู่เดียวนะครับ ไปกับเราตลอดชีวิต
เรามีดวงตาเราก็จะได้แบบไปไหนมาไหนได้ ไปเชียร์ไปติ่งไปทำงานหาเงินได้ค่ะ
สำคัญค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ดวงตาในการมองสิ่งต่างๆ ในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเอาไว้ดูคนที่เรารักเติบโตค่ะ
ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะครับผม มองเห็นอะไรมากมายครับ
สำคัญค่ะ เพราะว่าใช้ในการมองเห็นค่ะ
อะไรใหม่ๆกับ Bangkok Eye Hospital มาเปิดบูธอยู่ที่งานบอลช่อง 3 เป็นครั้งแรกเลยที่มาเปิดบูธแบบ outdoor ทางเราก็สู้สุดใจค่ะ ร้อนก็ไม่กลัว กลัวว่าจะไม่ได้แจกของมากกว่า เพราะว่างานนี้มาเพื่อแจกของโดยเฉพาะ ก่อนรับความสนุกจากดารานักแสดง มารับความสุขจาก Bangkok Eye Hospital ของเรากันก่อน ซึ่งคนในงานเยอะมาก มาร่วมกิจกรรมกับทางเรา รับกระเป๋าและปากกาสีฟ้า สีฟ้าแบบตะโกนไปเลย เล่นใหญ่ไว้ก่อน เพราะงานบอลช่อง 3 จัดใหญ่มาก กองเชียร์แน่นสนาม ซึ่งทางเราก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ รับความสนุก รับความสุขกันเต็มๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจ และไว้วางใจใน Bangkok Eye Hospital และ Laser Vision ตลอด 27 ปี แล้วพบกันในงานหน้านะคะ